SHINee ขอบคุณแฟนๆ อย่างยิ่งใหญ่เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปี ติดตามกันต่อนะครับถึงความคืบหน้าทางฝั่งเกาหลีใต้เรื่องอะไรพบกับพี่ออมในโซอินไซด์ครับ
นี่แหละค่ะ ต้องเชียร์กันให้สุดเสียงเลยนะคะกับ SHINee ค่ะ กลับมาครั้งนี้ครบรอบ สิบ ปีของวงแล้วนะคะ แฟนๆ ก็ทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่จะได้เห็นโปรเจกต์ใหม่ๆ รวมถึงอัลบั้มของเขาด้วยนะคะ เราไปชมกันดีกว่าค่ะ ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันครบรอบ สิบ ปีนะคะ โอ้ขออภัยวันนี้สิ ยังไม่ได้ผ่าน ครบรอบ สิบ ปีการเดบิวต์ของวง SHINee แล้ว ซึ่งพวกเขาก็ได้ทำการขอบคุณแฟนๆ ในสื่อต่างๆ แบบสุดซึ้งเลยนะคะ ทั้งในเว็บไซต์ทางการของวงก็โพสต์ภาพจดหมายที่เขียนด้วยลายมือสมาชิกทั้ง สี่ คน ที่ขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุนมาโดยตลอด และโพสต์ฉลอง สิบ ปีใน Instagram ของวงด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะพวกเขายังได้ขอบคุณแฟนๆ ผ่านทางป้าย แอล อี ดี ขนาดยักษ์ที่ เอส เอ็ม Town Coex Atrium เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณแฟนๆ โดยมีข้อความว่าพวกเราขอขอบคุณที่ได้ใช้ชีวิตกับทุกคนในช่วงเวลาเริ่มต้นของชีวิต ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวของเรา และเดินทางด้วยกันมาโดยตลอด พวกเราหวังว่าช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันจะมีความสุขและเป็นสิ่งล้ำค่า เช่นเดียวกับที่พวกเรารู้สึก ขอบคุณทุกคน พวกเราจะไม่ลืมช่วงเวลาเหล่านี้ว่ามีความหมายกับเราแค่ไหน และพวกเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างแข็งแกร่ง พวกเราจะระลึกถึงพระคุณของทุกคนตลอดไป เพราะพวกคุณเป็นผู้ที่ส่องแสงสว่างนำทางให้พวกเรา พวกเราจะเดินหน้าไปไม่หยุดยั้ง ขอบคุณตลอดไป SHINee World พวกเรารักคุณ ทางด้านคีได้โพสต์ภาพร่วมกับอีซูมาน บิ๊กบอสแห่ง เอส เอ็ม Entertainment ร่วมกับสมาชิกทุกคนในวงค่ะ พร้อมกับติด แฮชแท็ก ten anniversary hashtag SHINee hashtag เอส เอ็ม ที และ hashtag wish you were here ซึ่งมีการตีความว่านอกจากจะหมายถึงแฟนๆ แล้วคีน่าจะหมายถึงจงฮยอน สมาชิกวงผู้ล่วงลับด้วยค่ะ ต้องหมายความอย่างนั้นแน่นอนนะคะ ก็แหมอยากจะเห็นภาพครบทุกคนถึงแม้จะเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็ยังยินดีกับพวกเขานะคะ ที่ได้ทำอัลบั้มแล้วก็มีผลงานดีๆออกมาให้แฟนๆ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ